สวัสดีครับ ผมนายพันธการศรีพรหมานะครับ แผนก FMT ครับ วันนี้ผมจะมาสร้างกราฟแรงเฉือนและกราฟโมเมนต์ด้วยโปรแกรม SUTStructor นะครับผม โดยผมจะออกแบบโครงสร้างสะพานตามนี้เลยนะครับ ซึ่งมีความยาว 5 เมตร กับอีก 5 เมตรครับ รวมยาวรวมเป็น 10 เมตรครับ แล้วมีจุดรองรับเป็นแบบ Pin Support แล้วก็ Roller Support นะครับผม โดยมีแรงกระทำชิ้นส่วนแรกที่ 500 เอ้ย 5 กิโลนิวตันนะครับผม และอีกจุดหนึ่งก็ 5 กิโลนิวตันเหมือนกันนะครับ ที่ตรงกลางของโครงสร้างเลยนะครับผม โดยจะมีแรงเฉือนที่ 1.85 นะครับ ตรงนี้ และที่ตรง 2.5 เมตร ก็จะมีแรงเฉือนที่ -42 นะครับผม ถ้าเราจะดูละเอียดแล้วก็ดูอย่างนี้นะครับผม ที่ 0.04 เมตร ก็จะมีแรงกระทำอยู่ที่แรงเฉือนที่ 3.42 นะครับผม กิโลนิวตันนะครับ ก็ดูไปได้เรื่อยๆเลยนะครับผม ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับแรงเฉือน ส่วนโมเมนต์นะครับผม นี่จะเป็นค่าโมเมนต์นะครับผม ถ้าจะดูละเอียดก็กดเข้าไปที่นี้ครับ ก็ที่ประมาณ 0.31 เมตรนะครับ ก็จะมีโมเมนต์อยู่ที่ 0.49 กิโลนิวตันเมตรนะครับผม ส่วนที่ประมาณ 3.20 เมตรนะครับ ก็จะมีแรงเรียกว่าก็จะมีโมเมนต์อยู่ที่ประมาณ 1.56 กิโลนิวตันเมตรนะครับผม แล้วก็ถ้าจะดูทั้งหมดก็กด all เลยนะครับ โชว์ maximum value ด้วยนะครับผม นี่ก็จะเป็นทั้งหมดนะครับ มีทั้งแรงเฉือนแล้วก็โมเมนต์นะครับผม ก็ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณครับ